อ่ะสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูเจี๊ยบนะคะอ่ะก่อนอื่นเลย เมื่อเราเจอกัน เราต้องทำอะไรก่อนอ่ะสวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดีอ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วกับครูเจี๊ยบ ครูเจี๊ยบจะสอนหน่วย บ้านแสนสุขอ่ะเรื่องอะไรนะวันเนี้ยวันนี้เรื่องพื้นที่บริเวณของบ้านอ่ะเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่า พื้นที่บริเวณของบ้านของเรามีอะไรบ้างอ่ะซึ่งจะมีสนามหญ้า ต้นไม้ ดอกไม้ รั้วบ้าน หรือบางบ้านก็จะมีสระน้ำ ซึ่งเด็กๆจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่รักษาความสะอาดบริเวณบ้านให้สะอาด บ้านของเราจะได้น่าอยู่นั่นเองอ่ะเช่นอะไรบ้างเอ่ย เช่น เก็บขยะอ่ะก็ได้ เช่น กวาดใบไม้อ่ะช่วยรดน้ำต้นไม้ก็ได้ แต่เอ๊ะขยะมันมีประโยชน์หรือเปล่าอ่ะลองดูสิครูเจี๊ยบลองเก็บดูมั่งสิมีประโยชน์หรือเปล่า อุ้ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ครูเจี๊ยบเก็บได้ใบไม้ ใบไม้สามารถมีประโยชน์หรือเปล่า อ่ะ ครูเจี๊ยบลองเก็บใหม่ดูซิว่าขยะของครูเจี๊ยบจะมีอะไรบ้าง อุ๊ย อะไรเอ่ย เศษกระดาษ เศษกระดาษสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่า วันนี้ครูเจี๊ยบจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการปะติดหลังคาบ้านให้สวยงามโดยใช้เศษวัสดุเหลือใช้ที่ครูเจี๊ยบเก็บได้เมื่อกี้คือมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆเลือก อ่ะ เมื่อกี้ครูเจี๊ยบเก็บได้ใบไม้ อ่ะ ให้เด็กๆเลือกเลยค่ะว่าจะใช้ใบไม้ก็ได้ หรือใช้เศษกระดาษก็ได้ <coughs> มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ที่เด็กๆจะต้องมีคือ อันนี้คืออะไรเอ่ย กาว กาวไว้ใช้สำหรับซ่อมแซม หรือ หรือทำให้สิ่งของติดผนึกเข้าด้วยกันได้ อ่ะ และอะไรอีกเอ่ย ใบไม้ หรือ อะไรคะ เศษกระดาษให้เด็กๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใบไม้ก็ได้ เศษกระดาษก็ได้ อ่ะเด็กๆเตรียมใบงานเลยนะคะ ที่ครูเตรียมไว้ให้คือใบงานแผ่นนี้ คือบ้านเรือนไทย เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆทำเนาะ แต่อ่ะ เด็กๆเลือกได้หรือยังเอ่ยว่าจะใช้ใบไม้หรือใช้กระดาษ ถ้าใช้ใบไม้ก็ เราก็เลือกนะคะ เอาใบไม้ที่แบบ เล็กๆหน่อยนึงจะได้ติดได้เนาะ อ่ะ ใบไม้เล็กๆหน่อยนึงจะได้แบบติดเหมาะสมกับหลังคาบ้านได้ ถ้าเด็กๆเลือกใบไม้ที่มีขนาดใหญ่ อ่ะดูสิ บ้านเรือนไทยของเราสวยไหมเอ่ย อ่ะก็จะไม่สวย อ่ะฉะนั้นให้เด็กเลือกใช้ใบไม้ อ่ะนะคะ เล็กๆที่พอเหมาะกับบ้านเรือนไทย อ่ะส่วนเด็กคนไหนที่จะเลือกใช้เศษกระดาษเหลือใช้ หรือใครที่ไม่มีกระดาษสีแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ เราก็สามารถใช้ กระดาษที่ใช้แล้วก็ได้ อ่ะ กระดาษแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าใช้แล้ว อ่ะ ตรงนี้ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ ขาวๆ ให้เด็กฉีกได้เลยค่ะ ขาวๆ อ่ะ เด็กๆไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ อืม ใช้กระดาษสีขาวก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ อ่ะ ทำการฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ อ่ะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้ได้ยัง อ่ะ อันนี้ยังใหญ่อยู่ ฉีกอีกค่ะ อ่า ฉีกอีก ก็จะได้กระดาษ ที่มีขนาดประมาณนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ ลองมาดูกระดาษสีหน่อยสิ อ่ะ ชิ้นใหญ่ไป อ่ะ ฉีก ถ้าเด็กๆคนไหนฉีกไม่ได้ อ่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆฉีกหน่อยนะคะ อ่ะ อันนี้ใหญ่ไปหรือเปล่า อ่ะ ใหญ่ไป ฉีกอีกหน่อยนึงค่ะ อ่ะ ดูซิพอดีหรือเปล่ากับบ้านของเรา นี่ อ่ะ โอเคเลยค่ะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ อ่ะ ให้เด็กฉีกไปเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู <coughs> อ่ะ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ใช้กาว ไม่ต้องหนามากค่ะ เดี๋ยวกระดาษจะชำรุดนะคะ อ่ะ ทาบางๆ ให้ผู้ปกครองช่วย อ่ะ ทากาวบางๆ อ่ะ ได้กาวเสร็จแล้ว อ่ะ ครูเจี๊ยบจะเลือกกระดาษ เป็นกระดาษ สีเหลือง อ่ะ ใหญ่ไป ครูเจี๊ยบก็ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ อ่ะ เห็นไหมคะว่ากาว ความสามารถของกาวคือสามารถติดผนึกเข้าด้วยกันได้ อ่ะเหมือนกันเลยค่ะบ้านใบไม้ ให้ผู้ปกครองช่วยทากาวบางๆนะคะ อ่ะเมื่อทากาวได้แล้วก็เราก็ใช้ใบไม้ที่ขนาดพอดีอ่ะ แปะลงไป อ่าก็จะได้แบบนี้ อ่าใกล้เสร็จยังเอ่ยอ่ะเด็กๆค่อยๆติดนะคะ และก็ให้ผู้ปกครองเนาะคุณแม่หรือคุณพ่อช่วยทากาวบางๆ เหมือนเดิมเลยค่ะไม่ต้องหนาเพราะกระดาษจะชำรุดนะคะ อ่าบ้านหลังคาใบไม้ของคุณครูใกล้เสร็จแล้วอ่าเด็กๆดูซิสวยหรือเปล่าอ่ะ บ้านหลังคาใบไม้ของคุณครู อ่าใกล้เสร็จแล้ว อ่าแต่แดบ้านหลังคาใบไม้ของคุณครูเจี๊ยบเสร็จแล้ว บ้านหลังคาใบไม้ของครูเจี๊ยบคือมีสองชั้น มีชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองอ่ะ สวยไหมเอ่ย คุณครูรอดูของเด็กๆอยู่นะคะอ่ะมาดูซิบ้าน หลังคากระดาษ อ่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองช่วยทากาวบางๆนะคะเดี๋ยวมันจะชำรุดเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะกระดาษเห็นไหมเอ่ย คุณครูฉีกกระดาษมาแล้วให้เป็นชิ้นเล็กๆและ แปะติดเลยค่ะ คุณครูจะใช้กระดาษสีนะคะ กระดาษสีเหลือง อ่ะคุณครูก็จะแปะไปเรื่อยๆค่ะ อ่าเห็นไหมคะบ้านหลังคากระดาษของครูเจี๊ยบใกล้จะเสร็จแล้ว ยังเหลืออีกหน่อยนึงนะคะหลังคายังเป็นสีขาวอยู่ อ่า แปะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ฉีกแล้วก็แปะ อ่ะ อ่ะเสร็จแล้ว สวยไหมเอ่ย คุณครูรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะให้เด็กๆเลือกได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นใช้กระดาษ จากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือ จะเป็นกระดาษสีก็ได้ กระดาษอะไรก็ได้ค่ะไม่ต้องซื้อนะคะอ่ะให้เด็กฉีกเหมือนเดิมเลยค่ะอ่ะ อ่าหรือจะเป็นใบไม้ ใบไม้ข้างบ้านเด็กๆของใบไม้ข้างบ้านของเด็กๆก็ได้ ให้เด็กหยิบมา แล้วก็มาทำเป็นใบงานส่งคุณครูเจี๊ยบนะคะ เพื่ออะไรเอ่ยอ่ะเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆ ให้เด็กแข็งแรงนั่นเองในการฉีก ในการแปะ หรือไม่ก็อ่ะพัฒนาสมองของเด็กๆนะคะ อ่ะตะดา ใบงานของคุณครูเจี๊ยบก็เสร็จแล้ว อันนี้คือฉีกปะกับกระดาษ อ่า นี่คือ ฉีกปะกับ อะไรเอ่ย อ่ะ ไม่ได้ฉีกนะคะเด็กๆ โทษทีค่ะ อ่ะ แปะลงเฉยๆนะคะกับกาวโดยใช้ ใบไม้นั่นเอง ให้เด็กๆสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าจะใช้ใบไม้ หรือใช้กระดาษนะคะ อ่ะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีกระดาษสี ให้เด็กๆใช้กระดาษ เอ สี่ ที่เป็นที่อ่ะที่มีสีขาวก็ได้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่คุณครูบอกไม่ต้องซื้อนะคะ กระดาษสีขาวอ่ะ ฉีกเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ อันนี้ใบงาน แผ่นที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว ครูเจี๊ยบจะมีให้ทำคือใบงานสอง ใบงาน อ่ะ ใบงานที่สอง อ่ะเด็กๆจะได้เล่มนี้ไปใช่ไหมคะ เล่มสีชมพู อ่ะที่เขียนว่าบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มสีชมพูเล่มนี้ค่ะอ่ะให้เด็กๆเปิดไปเลยค่ะ หน้าที่อ่ะคุณครูรู้ก่อน หน้าที่ห้า เลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อ่ะเลขห้า อ่ะเด็กๆเปิดหรือยังคะอ่ะให้มาหน้าที่ห้าเลยค่ะ ตัวเลขห้าท้องป่อง อ่ะเรามาดูคำสั่งสิคำสั่งว่าให้เด็กๆระบายสีผ้าบ้านตามตัวเลขที่กำหนดสี อ่ะดูนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างอ่ะ มีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเสาธงเลขสองหัวเป็ดและเลขสามยักยักอ่าดูเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนมั่งเอ่ยอ่ะ อยู่ตรงหลังคาบ้านอ่ะอันนี้ก็เลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะมีอีกหรือเปล่าอ่ะไม่มีแล้วอ่ะมาดูเลขสองสิเลขสองอ่ะรูปร่างหน้าตาแบบนี้คือเลขสองอ่ะดูเลขสองนะคะเลขสองอยู่ตรงไหนมั่งเอ่ยอ่ะ อยู่ตรงผนังบ้านหน้าบ้านนั่นเองอ่ะ อ่ะนี่ก็เลขสองอยู่ตรงหน้าต่างใบที่หนึ่ง อ่ะหน้าต่างบานที่สองอ่ะ เลขสองอ่ะ ดูสิรูปร่างหน้าตาแบบนี้คือเลขอะไรเอ่ย เลขสามหยักหยักนั่นเองอ่ะดูเลขสามนะคะเลขสามอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ยอ่ะอันนี้หรือเปล่าเลขสามหยักหยัก เลขสามอยู่ตรงประตูบ้านอ่ะ อันนี้เลขสามหรือเปล่า อยู่ตรง โคมไฟหน้าบ้านนั่นเองอยู่ตรงประประตูรั้วเนาะอ่ะอันนี้ก็เลขสามอ่ะมาดูซิว่า เลขหนึ่งเขาให้ระบายสีอะไรคะ ให้เด็กๆระบายสีแดง อ่ะอันนี้คือสีแดง อ่ะใครยังจับไม่ได้ใครยังจับสีไม่ได้ จับสีจับดินสออ่ะ จับสีแบบนี้นะคะ อ่ะถ้าใครยังจับไม่ได้อ่ะให้ทำตามคุณครูเจี๊ยบเลยค่ะนี่ นกจิ๊บจิ๊บ นี่อันนี้คือนกจิ๊บจิ๊บโอ้ย มือคุณครูเจี๊ยบติดกาวนะคะไม่เป็นไรอ่ะมันดูเปื้อนนิดหน่อยหนึ่งอ่ะให้เด็กจับนกจิ๊บจิ๊บนะคะอ่ะนกจิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บจับหรือยังเอ่ยอ่ะ มา นกจิ๊บจิ๊บจับสี จึ๊บอ่ะจับสี จับสีอ่ะนกจิ๊บจิ๊บเก็บปีก ฟึบ อ่ะแล้วก็นกจิ๊บจิ๊บจับสีแน่นๆเลยค่ะมา ใครจับสีไม่ได้ลองทำตามขั้นตอนของครูเจี๊ยบ จับได้แน่นอนและจับแน่นด้วยอ่ะนกจิ๊บจิ๊บจับสีสีที่หนึ่งคือ สีแดงคือหลังคาบ้าน ให้เด็กๆระบายเลยค่ะ อ่ะไม่ต้องออกนอกเส้นนะคะ ระบายช้าๆสวยๆไม่ต้องออกนอกเส้น เพราะถ้าออกนอกเส้นมันจะไม่สวย อ่าบ้านก็จะเลอะเทอะด้วยค่ะ อ่าสีของครูเจี๊ยบใกล้จะหักแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะสวยหรือยังคะยังไม่สวยนะคะพื้นที่มันยังสีขาวอยู่อ่ะ สีแดงเลขหนึ่งสีแดงเสร็จแล้วอ่ะช่องนี้ก็ให้ระบายสีแดงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆไประบายสี อ่ะดูเลขสองสิเลขสอง เลขสองสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินอันไหนเลขสองหน้าต่างใช่ไหมคะหน้าต่าง สองบานเลขสองแล้วก็ อ่าตรงนี้ก็เลขสองอ่าให้เด็กระบายสี สีน้ำเงิน ตรงหน้าต่าง เหมือนเดิมเลยค่ะ ระบายเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ออกนอกเส้นจะได้สวยๆนะคะ อ่ะ สวยหรือยังเอ่ย ยังไม่สวยค่ะ ยังเป็นสีขาวอยู่ อ่ะ สวยหรือยังคะ อ่ะ สวยแล้ว อ่ะ ให้เด็กๆไประบายเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็สีน้ำเงิน อ่ะ ตรงนี้ก็สีน้ำเงิน อ่ะ เมื่อกี้สีแดง อ่ะ สีแดงคือหลังคาบ้าน อ่ะ ของครูเจี๊ยบ หักแล้ว อ่ะ <coughs> มาดูเลขสาม เลขสามสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนั่นเอง อ่ะ ไหนเลขสาม เลขสาม อ่ะ ประตูรั้ว เอ้ย อ่ะ ขอโทษนะคะ ประตูบ้าน เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องออกนอกเส้น ไม่ต้องรีบนะคะ อ่า เสร็จแล้ว สวยหรือเปล่าเอ่ย อ่า ตรงไหนสีเหลืองอีกบ้าง ให้เด็กๆไประบายสี อ่า ตรงนี้ก็สีเหลืองใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆไประบายเลยค่ะ อ่า ตรงนี้ก็สีเหลืองเนาะ อ่า โอเคค่ะ เด็กๆทำต่อได้ไหมเอ่ย เด็กๆน่าจะทำได้อยู่แล้วเนาะค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะ ใครยังจับไม่ได้ นกจิบจิบ จับสี
มากินน่ะมาพอดี
นี่ จิบจิบ อ่ะ จีบก่อนนะคะ อ่ะ นกจิบจิบ อ่ะ นกจิบจิบ เก็บปีกไว้ อ่ะ แล้วก็จับแน่นๆ อ่ะ ระบาย จับเก่งแน่นอนค่ะ
ใคร วันนี้ไม่เห็นมาเลยอ่ะ
อ่ะ สรุปแล้วใบงานของคุณครูมีกี่แผ่นเอ่ย สองแผ่นนะคะ อ่ะ แผ่นที่แรกคือ แผ่นแรกคือแผ่นนี้ค่ะ อ่ะ เพื่ออะไรเอ่ย ที่คุณครูจะให้ทำเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรา พัฒนาอะไรเอ่ย สติปัญญา อ่ะ พัฒนาสมองนะคะ อ่ะ ให้แข็งแรง อ่ะ แผ่นที่สองคือ อะไรเอ่ย หน้าที่ห้าที่คุณครูสอนไว้เมื่อกี้ค่ะ อ่ะ ให้เด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยค่ะ อ่า เพราะคุณครูจะได้ประเมินพัฒนาการของน้องนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ อ่า พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย